ก็สวัสดีนะคะ สวัสดี วันที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สวัสดีวันแรงงาน เวลาตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มาพบกับ Rin Switzerland อีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้แม่รินก็มาอยู่ในสวนผักค่ะท่านผู้ชม วันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ ช่วงเช้าๆนี่ ก็คือไม่มีแดดนะคะ ค่อนข้างจะ อ่า ไปทางอากาศหนาวเย็นมากกว่าค่ะ มีหมอกลงนิดๆ แต่พอ หลังเที่ยงมาก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ แดดร้อนจ้ามากเลยตอนนี้ แล้วก็แม่รินก็จะมาปลูกผักนะคะท่านผู้ชม นี่ก่อนอื่นให้มาดูผักตรงที่ปลูกไว้นี่ค่ะ ก็เกิดหมดเลยนะ ติดหมดทุกต้นเลยค่ะทุกคน ทางนี้ก็จะเป็น ดอกไม้นะคะ ที่เห็นขาวๆเต็มนี่ก็คือ เป็นดอกฟันสิงโตที่เขาแก่แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นสีขาวๆนี่เนาะ อ่า เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็น เอ่อ เป็นผง เป็นอะไร เป็น คือมันแก่แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าก็ขณะเดียวกันก็จะมีดอกสีเหลืองๆ ดอกใหม่นะคะ ที่เพิ่งขึ้นมาอยู่ด้วยเนาะ มาดูสวนผักของแม่รินกันค่ะวันนี้ จะมาปลูกผักค่ะ อันนี้เดี๋ยวไม่มาดูก่อนว่าวันนี้จะปลูกอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นพวก บวบนะคะ ทุกคนเป็นบวบที่แม่รินก็เพาะไว้ตั้งแต่ประมาณ น่าจะสองสัปดาห์แล้วค่ะเนาะก็มาเพาะในนี้แหละก็ถ่ายคลิปดูด้วยถ่ายคลิปไว้ด้วยว่า มีอะไรบ้าง ก็จะมีบวบเหลี่ยม มีบวบหวาน มีบวบงู อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นบวบอะไรค่ะ ใบ แฉกๆแบบนี้ค่ะ น่าจะเป็นบวบงูหรือเปล่านะ เพราะว่า เพาะแล้วก็วางไว้ด้วยกัน แล้วทีนี้ก็ลืมค่ะว่าอะไรเป็นอะไร ก็ลืมหมดเลย บวบงูนะคะ น่าจะ น่าจะใช่อยู่นะ หรือว่าผักบุ้งก็ไม่รู้ <laughs> โอ๊ย เดี๋ยวอะไรเกิดก็ได้นั้นแหละค่ะ เนาะ แล้วก็นี่ก็จะมีซื้อผักมาเพิ่มนะคะ ก็มีเยอะแยะเลยนะ มีผักอะไรบ้างเนี่ย มี อันนี้เป็นกะหล่ำดาวค่ะ คาวโลดิบรุกเซล ก็คือกะหล่ำดาวนั่นแหละ กะหล่ำดาวนี่ก็ยังไม่เคยปลูกนะคะ ทุกคนก็เอามาลองเหมือนกันค่ะ กะหล่ำดาว หกต้น เอ้ย ใช่ไหม เออ หกต้นค่ะ หกต้น แล้วก็จะมี อันนี้ cavolfiori ก็คือกะหล่ำดอกนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะซ้ำกันกับที่เอามาปลูกวันนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าปลูกแล้วบางทีก็ลืมค่ะ ก็ซื้อมาซ้ำกันก็มี กะหล่ำดอก cavolo di cavolfiori นะคะ ภาษาอิตาลีนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็น cavolo cappuccio bianco ก็คือ เอ่อ อะไรนะกะหล่ำที่เป็นหัวค่ะกะหล่ำปลีเนาะ กะหล่ำปลีค่ะ อันนี้ นี่นะ อุ้ยตอนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ พอผักพอเขาชินกับการอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วเขามาโดนแดดเขาก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะนี่ เริ่มเหี่ยวเลย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเราปลูกไว้เย็นๆแล้วเขาก็ ก็ติดค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็เป็นพริกค่ะ peperoni piccante ก็คือว่าพริกเผ็ดนะคะทุกคน ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นพริกแบบไหนนะ เวลามันเขาเกิดลูกค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจะเกิดลูกหรือเปล่า เพราะอากาศที่นี่ปลูกพริกกับปลูก มะเขือไม่ค่อยได้ผลค่ะ แต่มะรินก็อยากลอง ก็เอามาปลูกด้วย พริกผ่านไปนะคะ อันนี้ก็คือตอนนี้สะดวกสบายมากค่ะสำหรับการปลูกแครอท นี่ค่ะก็เป็นแครอท เอามาทดลองปลูกกระถางละ เก้าต้น เก้าต้นแล้วก็เอามา สองกระถางค่ะ นี่ แครอทเก้าสองสิบแปดก็เป็นสิบแปดต้น สิบแปดหัวถ้าติดทุกหัวนะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ เอามาลองปลูก สตรอเบอรี่ ดอกสีชมพูนะ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ สวยมากเลย ดอกกำลังสวยงาม เหี่ยวแล้วค่ะ โดนแดด <laughs> เดี๋ยวปลูกแล้วรดน้ำหน่อยน่าจะโอเคอยู่ น่าจะเกิดอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีหอม หอมนี่เป็นหอมแขกค่ะ นี่ หอมแขก ปีนี้ปลูกนิดเดียวเพราะว่าสามีบอกว่าอย่าปลูกเยอะนะ เพราะว่าปีที่แล้วปลูกเยอะมากเลยค่ะ หอม แล้วก็กินไม่ทัน นี่ มาค่ะทุกคนมาปลูกผักไป ด้วยกันค่ะ สตรอเบอรี่ให้มาอยู่มุมๆตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเผื่อเขาจะมีพื้นที่เยอะกว่าเพื่อน <laughs> ตอนนี้สวนผักมัน คำนวณแล้วค่ะ มันจะแน่นมากเลย เพราะว่าเราซื้อต้นกล้าผักมาเยอะ แล้วไอ้ที่ผักไทยที่ยังไม่ได้ ไอ้นี่ก็ยังอีกเยอะเลยค่ะในบ้าน ทั้งผักบุ้งทั้งผัก เอ่อผักชี ชีไทย ชีลาว แล้วก็ ชีใบเลื่อย นี่ค่ะ ก็จะเอาไว้ตรงนี้เลย ปลูกต้นเดียวค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะ รอดจาก ฝีมือของทากหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าเวลาฝนตกมาเนี่ย ทากมันก็จะออกมาจากหินนี่ค่ะ หินตรงเนี้ยที่มันจะซ้อนๆเป็น ชั้นๆเป็นลูกเป็นรั้วนี่ค่ะ นี่นะ ถ้า เดี๋ยวสักพักเราก็จะเอา ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้ที่ อันนั้นมา ให้ให้ทากกินนะคะ มาไว้ <laughs> นี่นี่นะคะทุกคน ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่สวยมากค่ะ ปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวสักพักก่อนค่อยเอา น้ำมาลดค่ะนี่ดอกสวยมากเลย ตอนนี้มะเร็นก็จะหาที่ปลูก ปลูกเอ่อ กะหล่ำแล้วค่ะ คือเราก็จำไม่ได้นะคะว่าอันไหนคือบวบเหลี่ยมบวบหวานบวบงู <laughs> ทีนี้ก็เลยจะปลูกรวมกันไว้ตรงนี้เลยค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทำค้างไว้ตรงนี้เลยให้มันอยู่ด้วยกัน อยู่รวมๆกันมันก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ น่าจะขึ้นอยู่หรอก จะได้ ผสมผสานความต่างที่ลงตัว เหมือนดอกหญ้าในสวนไง เพราะยังมีหลายๆดอกอยู่รวมกันเลย ตอนวันนั้นน่ะ ตอนวันที่ ที่เพาะเมล็ดลงในกระถางอะค่ะ ด้วยความ ด้วยความขี้เกียจว่าจะเขียนสติกเกอร์แปะไว้นะว่าบวบอะไร ก็ไม่ไม่เขียนทันทีแล้วทีนี้มันก็ลืมอะค่ะทุกคน มันก็เลย มันก็เลยต้อง ปนกันเลยค่ะตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันไหน วันอังคารค่อยโอ้ยไม่ใช่สีวัน วันพฤหัสถึงจะได้ทำ ไปตัดไม้มาทำค้างค่ะ นี่ค่ะ ก็ ต้นสวยเลยนะ เพราะว่าอันนี้เพาะเอง ต้นก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากค่ะ แล้วก็เกิดทุกกระถางเลยนะ เกิดเกือบทุกกระถางที่เพาะไว้ ตรงนี้ยังมีที่เหลืออยู่แม่เรนก็จะเก็บไว้ก่อน เพราะว่า ยังมีอีกต้นที่ยังไม่เกิดอยู่ก็มีค่ะ อยู่ในบ้าน เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาปลูก กะหล่ำค่ะ กะหล่ำนี่ แล้วก็แครอท แล้วก็พริก นี่ค่ะแครอท หกสองสิบสองเอ้ยเก้าสองสิบเก้าสองสิบแปดสิบเก้าต้นเพราะว่าอันนี้มีสองต้น ใน ในกอเดียวกัน นี่ค่ะ มันก็แกะออกเนาะ แกะออกทีละต้นแบบนี้ค่ะ มันก็สะดวกดีนะ เอาลองวัดดู วางแบบนี้ดู นี่ นี่ เราก็วัดพื้นที่ก่อนนะคะ วัดก่อนว่ามันจะวางไว้ตรงไหนบ้าง ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่า เราจะหว่านถี่เกิน เราเอาแบบนี้มาปลูกเลยค่ะทุกคน คาดว่าน่าจะ เหลือ น่าจะ รอดตายทุกต้น นี่ ก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเจอที่ว่างตรงไหนก็ปลูกตรงนั้นเลยค่ะทุกคน เพราะว่าที่มันจะไม่พอ ตอนนี้แม่ Rin ก็จะปลูกพริกไว้ตรงนี้เลยค่ะ พริก สี่ต้น เอาให้ยาวแบบนี้เลยดีไหม อุ้ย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 หัวหักคอหักแล้วกระหล่ำ ตรงนี้ พริกอยู่ตรงนี้ เราเอามาทดลองปลูกเฉยๆหรอกพริก เพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นค่ะ ขึ้นก็ดีไป ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร นี่นะคะก็ อันนี้แถวนี้ก็เป็นต้นพริกค่ะสี่ต้น แล้วตรงนี้แม่ Rin ก็เอา หอมแขกนี่ค่ะมาเสียบเสียบลง ให้มัน <laughs> ตรงไหนมีที่ว่างก็เสียบลงไปค่ะเพราะว่า มันไม่มีพื้นที่แล้ว แล้วก็กลบดิน แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว แล้วก็ ไม่มีที่ว่าง ตรงนี้ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งแปลงเดี๋ยวแม่ Rin ก็จะเอา ตรงนี้จะปลูกผักบุ้งค่ะผักบุ้งแล้วก็ผักชี ตรงนี้ก็จะเอาไว้สำหรับปลูกถั่วถั่วแขกค่ะถั่วหวานเนาะถั่วของฝรั่งแหละ มาปลูกตรงนี้ แล้วยังมีผักอีกหลายอย่างเลยค่ะที่ต้องปลูกสลัด สลัดเล็กๆก็ยังไม่ได้ปลูกเลย ตอนนี้ผักเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ มารดน้ำผักกันก่อน ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการปลูกผักในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของแม่ลินนะคะ เอ่อ อันนี้ก็เป็นบวบต่างๆค่ะ บวบหวานบวบงูบวบเหลี่ยม ปลูกรวมๆกันไปค่ะ อันนี้ก็สตรอเบอรี่มีอยู่ต้นเดียว หวังว่าคงจะรอด <laughs> อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ นี่ สตรอเบอรี่ สวยนะ สีดอกดอกเขาสีสวยๆค่ะ สีชมพูใช่ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นผัก กะหล่ำต่างๆค่ะ แล้วก็มีต้นพริก แล้วตรงนี้แม่ลินก็ปลูก ต้นหอมค่ะหัวหอม หอมแขกแซมไว้ตรงกลางนี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีที่เนาะเราก็ปลูกแซมๆกันไปค่ะ สำหรับตรงนี้ก็เป็นแครอท มีอยู่สิบแปดต้นค่ะ ก็หวังว่าจะรอดทุกต้นนะจะได้กินหัวทุกหัวค่ะทุกคน นี่ ผักอันนี้ก็ ชิคอเรีย ผักขมผักกาดขมนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกาด ต่างๆของแม่ลิน มีความสุขจริงค่ะเวลาได้เข้ามาในสวนผัก เสียงจิ้งหรีดก็ ร้องเต็มเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็น นี่สะระแหน่ค่ะทุกคนมันเกิดนะมันกำลังจะเกิดมาเยอะมากเลย กำลังงามเลยตรงนี้คือสะระแหน่เต็มหมดเลยค่ะ เป็นสะระแหน่ผสมนะคะเป็นสะระแหน่ ไทยนั่นแหละแล้วทีนี้เราก็เอามาปลูกตรงนี้มันก็รู้สึกว่ามัน มันก็เลยกลายพันธุ์เป็นสะระแหน่ลูกผสมค่ะ นี่ สวยมากกินอร่อยมากเลยนะกินกับน้ำพริกก็อร่อยมากค่ะ เดี๋ยววันนี้มันก็จะตำน้ำพริกกินกับสะระแหน่นี่แหละ แล้วก็ข้าวสวย อันนี้ก็เป็น ดอกฟันสิงโตที่เขาแห้งแล้วค่ะ นี่นะ จะพาไปดู ดอกไม้คุณย่าตอนนี้ก็ เกิดดอกเต็มแล้วค่ะนี่ สีม่วงสวยเลย นี่ อะไร เขียด <laughs> นี่ค่ะสีม่วงสวยเลยนะ นี่กำลังจะขึ้นมาเยอะเลยตรงนี้ดอกตุ่มๆก็มีค่ะ เล็กๆนี่ นี่ เยอะเลย เราก็คุณย่าไม่อยู่แล้วเนาะ เราก็มีหน้าที่ดูแลให้ย่าต่อไปค่ะ ครอบครัวเราตอนนี้ก็อยู่กันสามคนนะคะ พวกเราไม่มี ไม่มีปู่ไม่มีย่านะคะ มีคุณป้าสองคน แต่ว่าเขาก็อยู่ของเขาในหมู่บ้านคนละหมู่บ้านค่ะ อยู่ไกลอยู่ ขับรถไปอุ้ย ถึงบ้านป้าก็น่าจะมันประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ อีกคนหนึ่งก็นั่นแหละเกือบเกือบชั่วโมงถึงจะถึงค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งกับการรับชมนะคะ แล้วก็การที่เข้ามาให้กำลังใจมะลินนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กับดอกไม้ของคุณย่าสวยๆนี่แหละ <coughs> แล้วก็ดอกฟันสิงโตแห้งนี่แหละค่ะทุกคน ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ